สวัสดีครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอามือนี่กะ ได้มาหาแม่ตะเคียนคือเก่านะครับ แม่ตะเคียนวัดจำปาบ้านนาพู่นะครับ เพื่อมาหาให้เป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ได้มาจุดธูปทำพิธีคือเก่านะครับ งวดมื้อหนึ่งก็พลาดไปนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็มีเทื่อเข้าเทื่อหลุดนะครับ ก็ของธรรมดานะครับ มาหาให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เอาตัวแรกก็ได้แล้วครับ คือ เลข 3 นะครับ ตัวแรกของเลขธูปนะครับ แม่ตะเคียนนะครับ สิเข้าตามพ่อเซียนนาพู่ไว้บ่น้อ ตัวแรกก็เป็นแล้วครับ เลข 3 นะครับ ตัวแรก ตัวแรกนะครับ เลข 3 นะครับ สิเป็นคือจั่งของพ่อเซียนนาพู่บ่นี่ครับ ลอตเตอรี่นะครับ สังเกตนะครับ ลอตเตอรี่นะครับ หลายใบเติบนะครับ เอาไว้ในพานนะครับ ก็ได้เบิ่งตัวแรกเลข 3 ผ่านไปนะครับ สำหรับหวยแม่ตะเคียน วัดจำปาบ้านนาพู่ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ลำต้นบักใหญ่นะครับ หวยก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เทื่อเข้าเทื่อหลุดนะครับ ก็พ่อเซียนนาพู่ก็หาเพื่อมาให้เป็นแนวทางให้ FC ในช่องกันนะครับ บาง FC คอมเมนต์มาว่าบ่แม่นอยู่โต๊ะนี่บ่ ว่าซั่น <laughs> อยู่โต๊ะ 8 มค 44 อ๋อ ก็แล้วแต่ตานะครับ ตาไผตามันนะครับ แต่สำหรับพ่อเซียนนาพู่ก็คือจุดธูปอย่างเดียวนะครับ จุดธูปให้เห็นอย่างเดียวเลยนะครับ ด้นกันแบบสดๆ ให้เบิ่งกันนะครับ ตัวที่สองก็ใกล้จะเห็นมาแล้วนะครับ ตัวที่สอง ตัวแรกก็คือ 3 ตัวที่สองใกล้แล้วครับ เลขธูปแม่ตะเคียน วัดจำปาบ้านนาพู่นะครับ ชื่อ เจ้าแม่ตะเคียนเอื้องจันทร์นะครับ และเจ้าแม่ตะเคียน ฟ้าฉายนะครับ อันนี้นะครับเป็นของสักการะนะครับ ตัวที่สอง ใกล้แล้วครับอดใจรอสักครู่นะครับตัวที่สองนะครับ กับมี คนที่โชคดีก็เอาเขาเอาของมาให้มากมายอยู่นะครับ หลากหลายนะครับ ก็ เบิ่งด้วยสายตาไผสายตามันนะครับ บางคนก็ บ่จุดธูปก็มีนะครับกับมาหาเลาะเบิ่ง ว่าเป็นตัวใดนะครับ ตัวที่สอง เป็นเลข4นะครับประมาณเป็นเลข4นะครับ เลข4แน่นอนนะครับ ตัวที่สองเป็นเลข4นะครับ34มาเบิ่งเลขตัวนี้
โอ้ย ยังไม่ตัวเก่าเหมือนเด้อมีแล้ว106จุดทูปขนาดนั้นเอามาเว้าฟังไปบ่สิ
พุ่นพุ่นพุ่นเห็นแล้ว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  เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยขอขึ้นไปเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
มึงจะเป็นเอ้ยเป็นหาเลยเนี่ย
โอ้ย35นั่นน่ะเธอเลือกอยู่หั่นน่ะ เบิ่งเบิ่ง
โอ้อยู่นี่ก็สามหาอยู่นี่ก็
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ข่อยหัวก็เห็นไงวะ
ใหญ่เลยโอ้เด้อ
เอาแล้วสิว่ายังแต่ว่า
เห็นบ่
ได้แล้ว
35เบิ่งในกล่องดู
35นะ
เออ
ใส่ลองสีตัวเป้าดูเขาจะไปเบิ่งตาเป้า
นี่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 
เออเอาเขาชื่อ
เนียนเลยล่ะนี่ ต่อมานี่ อันนี้เลข5นี่
ตัวนี้มึงจะ3 4 5เด้อเขาว่ามันหัวหาแล้วเนี่ย
แต่
นี่ วันนี้ได้8วันออก30ได้380นี่3นี่สิออก
สี่ นี่เบิ่งเป็นวงไงก็เห็นเป็น3553นี่
เอออยู่นี่ก็ 3 5เนี่ย
นี่ แห้งเป็นตัวใหญ่เลยแห้งเป็น53เลย
งวดก่อนข่อยมาเบิ่งข่อยมันบ่มี
นี่ ตัวนี้เป็นเลข
เนี่ยมันคือเป็นคักแท้มันจะออกตัวเก่าอีกโอ้ยเลขนี้เด้เนี่ย
นี่53เนี่ย
เออมันเป็น 53 เนี่ย
นี่ตัวใหญ่ขาดออกมาใหญ่ยังเป็น53เลย
แกไม่เสียแต่บุญ
ไปบึงนะครับ
บ่นั่นน่ะเห็นบ่
บ่นี่นะเนี่ย
หน้าตู้จอไป บ่เท่าหน้าเฮา
เนี่ย
เออสาหน่อยเห็นแล้ว
สาหลวงอ่ะ
เออว่ามัน10โอ้ยอย่าว่า10เมตรเลยจะปามได้เหรอ คนจัวสูตรมือแม่โคสูตรแล้วสูตรอีกเลยเขาไปพ่อ
53
ข่อยไปออกไปเบิ่งอยู่มื้อ
โอ้ย53หรือ3หรือ52 53โลดละไปนี่ไปนี่
แต่จะกัน
นี่ลอตเตอรี่
นี่
ได้ยินบ่
3035
เจ้าอย่าลืมกัน25ที่เกิดกันเด้อ
53
นี่เด้เนี่ยเห็นบ่เนี่ย5 5 3 3 2โตเนี่ย37 39
ลอตเตอรี่ตรงกันแล้วนี่ตรงกันกับของพระเจ้าแล้วนี่
เอาไว้เป็นหัวเลขหานี่เป็นหัวเลขได้ใช่ไหม
จักเดี๋ยวเบิ่งกันไกลแล้ว ไอ้
โอ้ย ว่าเป็น40มันคือโค้งใหญ่แท้ โค้งแบบนี้บ่0กับ8ได้เลย
เบิ่งมันยังพอได้มาฮอด
โอ้ยมันหอดลงขอบนึงแล้ว มันรู้อยู่กว้าง
โอ้ เอาขึ้นจากไฟสาหลวงสิ
ศูนย์เนาะถ้าความใหญ่คือศูนย์ เบิ่งก่อนมันก็บ่แน่มันวง
หัวก็ว่ามันศูนย์เลยแล้วเบิ่งขอบมัน
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
อย่าจ้องอย่าจ้องมันเบิ่งได้แล้ว
บ่มันเอียง มันหลม
เดี๋ยวเขาจะ
โอ
บ่ได้เข้ามาจัก้เที่ยเลย
โอ้ยฮ้อนฮ้อนอีกแล้ว
อันนี้เดี๋ยวเขาจะว่าเขาจะ เอาใบทะเลหัวก้อนบอกให้มาเอาไว้นี่
โอ้ย โอ้ยของข่อยงวดก่อนจังได
โอ้ว่านี่ว่ะ
หลุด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 จังไดก็หลุดเนี่ย
เดี๋ยวเขาเอานี่จับก่อน ตอนนี้ไปที่ก่อน
จับบ่ได้มันสิแตก
เอาจับหมองมันพ้นได้ไหมเนี่ยก็มีไหม
โอ้ยบัดตั้งใส่
โอ้มันบอนตูนน้อยๆ
เลขศูนย์เลขศูนย์
ศูนย์นั่นแล้วค่อยว่า
แตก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 
มันไหม้ยัง
เอาหูจักแล้วล่ะ
ขนาดไหม้ยัง
ออกออกตั้งอื่น โอ้ย เอาให้เบิ่งตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเป็นโอ้ยเป็นศูนย์แล้วบ่เป็นเก้าแล้วเก้ามันวอน
ศูนย์ศูนย์ เข้าเลย40ใหญ่40 40
40 30ก็เลขถ้ามันมาก็มาโป๊ะเลยเด้นี่
43เลขใหญ่
เนี่ยจะมาต่อเติมมาต่อเติม
ยายนางร้อยล้าน
ใช่ก็
มาต่อเติม
อ๋อพุ่นละเงิน FC มาพุ่นละถูกเลขถูกหวยพุ่นละ
โอ้
เฮ็ดลูกกง
ไว้รอบปรุงรอบ
ครับ
เข้าสามหวดนึงเลยห้วยเข้าหลายหวดเลยเงินซ้ำไม่เด้ มัน
0 0
ศูนย์อยู่วงใหญ่ โอ้เดี๋ยวมัน3 4 5เป็นศูนย์ศูนย์คักศูนย์แน่ละล่ะ ออกบนเด้อตัวนี้
0 0
เฮ็ดตั้งแต่ที่แรกแล้วก็แล้วตัวอ่องเอ้ยบ่ต้องมา ทุบมานั่นลง แต่ว่าค่าจ้างเขาทุบเขาไปหมดเลย
นี่ครับ หวยแม่ตะเคียนวัดจำปาบ้านนาพู่นะครับ ได้แน่นอนแล้วนะครับตัวสุดท้ายนะครับ สองตัวนั้นแตกไปนะครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับ340นะครับ เอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ FC ให้นี่พ่อเซียนนากูก็ขอกลับสวัสดีครับ